สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวันอิงจีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจคือพ่อหัวหน้าวงเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจเองเป็นพ่อหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ถือว่าเป็นผู้นำด้านการบริหารนะคะพี่น้อง เรื่องราวของโซเชียลนี่ต้องยกให้เพิ่น เพิ่นเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์นะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือถือว่าบ่เคยแผ่วในเรื่องราวของการเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ อยู่ในกระแสมาโดยตลอด จนในที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่รอคอยนะคะ ก็คือเป็นมื้อที่บอสโจเพิ่นเองได้ประกาศไปแล้วว่าเพิ่นสิสร้างวงสองนะคะพี่น้อง จากวงหนึ่งก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก็มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่นำพาความสำเร็จนะคะ ออกสู่สายตาพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งบอกเลยว่า ตีว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้ และที่สำคัญก็คือสามารถติดอันดับโลกไปแล้วนะคะ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง และก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวของการว่าจ้างนะคะพี่น้อง ซึ่งก็มีการว่าจ้างยาวนาน ยาวเลยพี่น้อง ความหมายคือการจ้างงานของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สามารถที่จะมีคิวงานเต็มไปได้จนฮอดปี 69 แล้วก็มีการสานต่อจองต่อไปอีกจนฮอดปี 72 แล้วซุมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจมีความรู้สึกว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นบ่ได้ เพิ่นมาจ้างแล้วเพิ่นก็ผิดหวังกลับไป ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจได้จับมือกันกับเฮียหน่อย หรือเฮียหน่อยเจ้าของวงอีสานนครศิลป์นะคะ และเป็นเจ้าของรายการหมอลำไอดอลนะคะ เพิ่นมีความรู้สึกว่าเพิ่นอยากจะจับมือกันสร้างวงหมอลำอีกจักวงหนึ่ง ทั้งๆ ที่แต่ละคนแต่ละท่านทั้งสองท่านเพิ่นก็มีวงที่คอยดูแลอยู่แล้วคนละวง และที่สำคัญวงของบอสโจคือวงที่ติดอันดับประเทศไปแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยจับมือกันสิสร้างขึ้นอีกวงหนึ่งก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นมื้อแรกเปิดศักราชนะคะพี่น้อง หลังจากมีการออดิชั่น หรือว่าเป็นการรับศิลปินเพิ่มเติมมากหน้าหลายตานะคะ ซึ่งเพิ่นก็รับไว้แล้วบ่ได้น้อยเลย เป็น 10 กว่าคนเลยนะคะพี่น้อง ศิลปินที่จะมาร่วมในการทำการแสดงในการเปิดวงใหม่ ในเร็วๆวันนี้นะคะพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อคืนนี้เป็นมื้อที่เพิ่นได้ออกทำการแสดง ถือว่าเป็นการเปิดตัวโชว์ใหม่ของศิลปินใหม่นะคะ ทั้ง 10 กว่าคนเลยนะคะ ที่ได้ออกทำการแสดง บอกเลยว่ามากหน้าหลายตาอีหลีนะคะ จั่งใดก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC เข้าไปชมนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็ค่อยเบิ่งกันไปว่ามีผู้ใดแน่นะคะ พี่น้อง แอดเพ็ญเองก็บ่ทันได้ลำดับจัดสรรให้นะคะ แต่แน่นอนที่สุดที่ยังยืนอยู่ก็คือตอนนี้ก็ที่เห็นมาขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีน้องโซเฟียนะคะพี่น้อง แล้วก็มีน้องฮักแพง แล้วก็มีน้องโลโก้นะคะพี่น้องที่ได้มาขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ถือว่าน้องได้มีประสบการณ์ด้านหน้าเวที ส่วนอีกหลายคนหลายท่านที่เข้ามาใหม่นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็ยังคงจดจำชื่อเสียงบ่ทันได้นะคะ หากท่านใดที่พอจะจดจำได้นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็ได้สัมผัสนะคะ ได้ลองจดลองจำนะคะ ก็ได้มีมาต้อนมาฝากอยู่กับหลายผู้หลายคนนะคะ บ่ว่าจะเป็นน้องโก้นะคะ หรือว่าน้องแมนนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็เห็นว่าพ่อๆแม่ๆ FC ให้การต้อนรับสุดยอดนะคะพี่น้อง น้องโลโก้เองก็มาในการออดิชั่นเช่นกันนะคะ แล้วก็มีไผอีกครับพี่น้องนะคะ ก็มีน้องโซเฟียนะคะ น้องแก้ม น้องฟ้าใสนะคะ อีกหลายคนหลายท่านที่แอดเพ็ญบ่สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาได้ เพราะแอดเพ็ญเองก็คือยังจดจำชื่อน้องบ่ทันครบ แต่ว่าถ้าหากว่า FC ท่านใดเข้ามารับชมนะคะพี่น้อง แล้วจำได้นะคะพี่น้อง ซอยคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดเพ็ญแหน่เด้อว่ามีผู้ใดแน่นะคะพี่น้อง แต่บอกเลยว่าสุ้มเสียงนี่สุดยอดนะคะพี่น้อง โดยเฉพาะนะคะก็สิมีน้องโซเฟียเนาะ ฝ่ายหญิงเนาะ แล้วก็มีน้องแก้มและน้องฟ้าใส แล้วก็อีกสองคนนะคะ แอดเพ็ญเองจำชื่อบ่ได้นะคะ จั่งใดฝากพ่อๆแม่ๆ FC เข้ามาทักทายบอกนะคะพี่น้อง ถือว่าแอดเพ็ญเองอยากจะให้พ่อๆแม่ๆได้มีส่วนร่วมกันแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกแน่เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งของบอสโจนะคะพี่น้อง เป็นอีกวงหนึ่งที่อีหล่าน้อยนะคะ สิได้มีโอกาสได้เป็นผู้บริหารในอนาคตร่วมกันกับพ่อเช่นกันเด้อพี่น้อง ถ้าบอกว่าอนาคตทางหน้าอีก 10 ปี 20 ปี อีหล่าน้อยเองเป็นผู้บริหาร มาร่วมบริหารกับพ่อนะคะ พ่อเองก็สิคอยถ่ายทอดให้ นั่นหมายความว่าอยู่ภายใต้การดูแลของอีหล่าน้อยเช่นกันนะคะ ณ ตอนนี้อีหล่าน้อยอาจสิเฮ็ดหยังได้บ่ทันหลายนะคะ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ถือว่าเป็นลูกสาวบอสโจอีกคนหนึ่ง แต่แน่นอนที่สุดการให้กำลังใจกับศิลปินก็ต้องยกให้อีหล่าน้อย อีหล่าน้อยก็สิมีส่วนร่วมในตรงนี้นำ และที่สำคัญก็คือถือว่าเป็นไอดอลที่เฮ็ดให้วงได้ย่างมาถึงตรงนี้ ย่างมาถึงจุดนี้นะคะ ย่างมาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย เป็นอันดับหนึ่ง สามารถที่จะย่างไปติดอันดับโลกได้นะคะ พี่น้อง นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กันได้ในมื้อทางหน้านะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ สำหรับศิลปินหลากหลายนะคะ ที่เข้ามาร่วมทำ ที่จะมาย่างก้าวไปนำกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับสู่ผู้สู่คนเด้อนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้อง บอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ฝากช่องให้กับแอดเพน เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ